บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง รู้แจ้งได้โดยพระวิญญาณ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์น บทที่สิบหก ข้อสิบสองถึงข้อสิบห้า นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่สิบหก ข้อสิบสองถึงข้อสิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เรายังมีอีกหลายสิ่ง ที่จะบอกแก่ท่านทั้งหลาย แต่เดี๋ยวนี้ท่านยังรับไว้ไม่ได้ เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่ง ที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเรา เหตุฉะนั้น เราจึงกล่าวว่าพระวิญญาณทรงเอาสิ่งซึ่งเป็นของเรานั้นมาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย คุณผู้ฟังครับ เมื่อทหารฝรั่งเศสนายหนึ่งได้ขุดหลุมในทะเลทรายเพื่อเสริมแนวป้องกันของค่ายทหาร เขาไม่เคยคิดว่า จะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญ ในขณะที่เขากำลังกดพลั่วเข้าไปในทรายเขาพบก้อนหินก้อนหนึ่ง นะครับที่ไม่ใช่ก้อนหินทั่วไปแต่มันคือศิลาจารึกโรเซตตา ซึ่งได้จารึกกฎหมายและก็การปกครองของฟาโรห์ปโตเลมีที่ห้า ไว้ถึงสามภาษาด้วยกัน นะครับศิลานั้นปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษ เป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่สิบเก้า นะครับซึ่งช่วยไขความลึกลับของอักษรอียิปต์โบราณที่เรียกว่าอักษร เฮียโรกลิฟิก คุณผู้ฟังครับสำหรับพวกเราหลายคนนะครับเนื้อหาส่วนใหญ่ของพระคัมภีร์ยังคงเป็นปริศนาเช่นเดียวกัน แม้กระนั้นนะครับในคืนก่อนการถูกตรึงที่กางเขน พระเยซูสัญญากับผู้ที่ติดตามพระองค์ว่าจะทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มา พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น ที่จะเกิดขึ้น นะครับอีกนัยหนึ่งคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นศิลาจารึกโรเซตตาอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ที่ส่องสว่างให้เห็นความจริงรวมถึงความจริงที่อยู่ภายใต้ความล้ำลึกของพระคัมภีร์ คุณผู้ฟังครับแม้จะไม่ได้ทรงสัญญาว่าจะให้เราเข้าใจทุกสิ่ง ที่ทรงมอบไว้ให้กับเราในพระคัมภีร์ แต่เราก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าโดยพระวิญญาณเราสามารถที่จะรู้อย่างชัดแจ้งถึงสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการติดตามพระเยซูนะครับพระองค์จะทรงนำเราไปสู่ความจริงสำคัญเหล่านั้นทั้งหมด คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญเพิ่มเติมดูว่า พระคัมภีร์ตอนใดที่ยากสำหรับคุณ นะครับ เขียนทั้งหมดออกมาแล้วทูลขอการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะทรงช่วยให้คุณได้เข้าใจพระธรรมเหล่านั้นได้ดีขึ้น และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของความจริงทั้งมวล ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ได้พึ่งพิงในพระวิญญาณแห่งความจริง เพื่อข้าพระองค์จะเข้าใจสติปัญญาที่พระองค์ทรงประทานได้ดียิ่งขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับภารกิจมานาประจำวัน ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงาน ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไป และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวั ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน